One, two, three, come on!
Come on, come on.
เขียนจดหมายหากัน
ปาดมาเป็นตะซึ้งแท้
บ่ซึ้งจักเม็ด
เอาจังไดจังว่าบ่ซึ้ง
ผู้สาวบ่ตั้งใจเรียนให้ได้บ่เขียนให้เฮาเขียนจดหมายกับบ่ถือ
เขียนจด
จังซี่ล่ะ
ครับ
ถึงผีที่รกพะนะ
โอ้ยถึงพี่ที่รัก
รู้สึกดีใจมาก
ครับ
น้องได้รับจมของพี่แล้ว ฉบับนี้น้องได้ฝากเสือลายไม้พี่สองโตว
ลาย
น้องอยากให้พี่ลองสวมเสือดู
ลองสวมเสื้อดู
แต่เราไม่เขียนว่าถึงยังไงก็เล่นแต่
แล้วแต่
ก็ยังว่าไม่เขียนว่าถึง น้องยังได้ฝากรูถ่ายไม้พี่สองรูไปแล้ว
รูปถ่าย
แต่เราไม่เขียนว่าถึง รูหนึ่งคือรูยืด อีกรูหนึ่งคือรูเยิ้มไป
เดี๋ยวครับ แม่หยังครับรูยืดรูเยิ้มนั่น
โอ้ยรูปยืนกับรูปยิ้ม
โอ้ยผมเราคิดไปไกลไป
ยังมีอีกรูเล็กๆกำลังให้ช้างขยายอยู่
ไอ้ช่างขยาย
ตั้งใจหาเงินเอาไปซื้อสามีค่ะ ต้องใช้เนื้อหมูกว่า300กิโลไม่ก็ไก่ด้วยค่ะ ทั้งสร้อยแหวนเงินทองรวมๆแล้วก็มากอยู่เหมือนกันนะคะ
สุดยอดสาวๆที่ต้องใช้เงินซื้อสามี
ดอกสูแต่มันยากสุอันสุแนวคักเด้ออันโควิดโคดากปันใดมันที่ม่อมชีวิตจากเทียเฮ้อ ให้อยู่บ้านกูล่างมือเห็นวาสนาหลายๆจนว่าลืบเบิด เออ ออกข้างนอกให้กูเว้นระยะห่างก็กูเป็นไส้กรอกอีสานเฮ้อจะเอาจังใดอีก ก็บ่ยางมางวยๆคือช้างนี่ฮะกูสิโดดหกสองตีนคือไก่นี่กูมาสูนเถอะ เฮ้อ
บ่มีแฟนวะตี โสดวะตีเฮ้อกะแงนเบื้องหน้าเจ้าของแน่หนูคือแตนตอดนี่ผู้ใดสิมามักพูนแต่เก็บตะกะแตนย้ำเขาเกี้ยวเข่าพุน ยาว
มีผู้ชายถามว่ากินข้าวกับอีหยังคืองามเถอะเอื้อย
กินกับผัว
กินกับผัว
ใส่หันซ้ายดู หันขวามันก็นะ แลบเลียน ยิงแขว กระสมพอแหละแม่เขามาหักมาหัวซามาสนใจมึงนั่นกระยอดว่ามึงผู้ให้ เขาก็มาคนผู้ดีนั่นตอนผู้ใดเขาสิมาคนผู้ให้อยู่นี่ไปค่ะโกนหัวบวช พุ่นทวนลงน้ำพุ่น
อีจันได มึงชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ อีระยำอีอัปรีขวางทางรักกู กูรู้มึงไม่ได้รักไม่ได้หวังดีกับกูมึงอิจฉาริษยากูอิสาละเลว
ถึงบทลายก็ต้องลาย สิไปโง่ดอกมันยัง ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบสิมาหวานจอยจอยทางคอยมันบ่เอา
กำพอย
สร้างมาป่าเมียไว้ กลางให้แก่หมูกาเดโน ผัวนางเอ๋ย สร้างมาป่าเมียไว้กลางนาหน้าน้ำแก่ ลูกความแพงหนาวสะบันบ่มีผ้าสิห่อขี้ แนมไปใส่มิดอิงติ่งคือพี่บ่ดูได้ เบิดความหมายแล้วบ่มี ผู้เสือทองไข่โน
ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบดีเลยขายหีไปนำได้เงินได้คำมาซื้อให้ซื้อนาได้ให้ได้นาก็ย้อนหาเนี่ยเลยก็ย้อนหีเนี่ยละก็ย้อนหาเนี่ยเลยก็ย้อนหีเนี่ยละ ขายหีคำหีคุณ ได้ค่ะได้ค่ะ